สวัสดีค่ะ นางสาววาสนาคำผ่อง คุณครูตุ๊นะคะ ค่ะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ ยี่สิบแปด หน่วยการเรียนรู้เรื่องข้าวมหัศจรรย์นะคะ วันนี้คุณครูตุ๊ก็มีเพื่อนมาด้วย เขาคือหุ่นไร้กานะคะ ค่ะ วันนี้คุณครูตุ๊ก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องการเก็บรักษาข้าวนะคะ เด็กๆคะเห็นที่คุณแม่ซื้อข้าวมาไหมคะที่บ้านหนู คุณแม่เก็บรักษาข้าวแบบไหนคะ อย่างเช่นบ้านคุณครูตุ๊ค่ะ นี่เลย จะทำแบบนี้นะคะ ใส่ซื้อข้าวมาเสร็จแล้ว ก็จะมาเก็บใส่ไว้ในนี้ เวลาจะนำมาหุงก็มาตักแล้วก็นำไปใส่หม้อข้าวนะคะ เพราะข้าวสารยังไม่สามารถรับประทานได้นะคะ ต้องนำไปหุงก่อนนะคะ นี่คือวิธีการเก็บรักษาข้าวของเรา เพื่อไม่ให้ตัวแมลงหรือหนูเข้ามาแอบขโมยของเราได้นะคะ วันนี้คุณครูตู้มีศัพท์ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับข้าวมาฝากเด็กๆนะคะ อย่างเช่นคำว่าข้าวภาษาอังกฤษเราอ่านว่า R I C E rice ข้าวนะคะ และคำศัพท์ต่อไปนะคะ อาหารมื้อเช้า เราเรียกว่า have breakfast นะคะ ต่อไปอาหารมื้อกลางวัน เราเรียกว่า have lunch ค่ะ คำศัพท์ต่อไป อาหารมื้อเย็นเราเรียกว่า have dinner นะคะ นี่คือคำศัพท์อาหารทั้งสามมื้อนะคะ ที่เด็กๆควรรับประทานทุกวันนะคะ เดี๋ยวต่อไปเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับข้าวกับคุณครูไข่เจียวในคลิปต่อไปนะคะ วันนี้คุณครูตุ๊ก็สวัสดีค่ะ